หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย SUZUKI SWIFT Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของควินตันฟอร์จูนนักเตะในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพูดถึงการทำงานของเอริกเทนฮากที่ต้องการเข้ามาเปลี่ยนแปลงยูไนเต็ด ผมโชคดีมาก ๆ ที่ได้ฟังบอสอย่างเซอร์อเล็กฟอร์จูนเผย เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนเขาพูดถึงประเด็นง่าย ๆ เช่นจิตวิญญาณของทีม การกินข้าวด้วยกันที่ห้องอาหารมันอาจจะเป็นอะไรที่ธรรมดาแต่สิ่งเหล่านั้นสร้างความผูกพันให้กับทุกคน ไม่ใช่แค่นักเตะเท่านั้นแต่รวมถึงทีมงานสตาฟด้วย สิ่งนี้เป็นส่วนสำคัญของสโมสรที่จะประสบความสำเร็จ ในเมื่อทีมเรามีบุคลากรที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่บางทีเราขาดความเป็นกลุ่มก้อนไป เรื่องการเสริมทัพแน่นอนว่าเทนฮากต้องการเวลา และดึงนักเตะที่ใช่เข้ามา เราต้องการผู้เล่นที่สนุกไปกับการเล่น เมื่อทำเช่นนั้นสิ่งที่เหลือจะตามมาเอง สิ่งที่ฟอร์จูนพูดอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่สำคัญและขาดไม่ได้จริงๆในฟุตบอลปัจจุบัน ต่อกันที่รายงานจากเทเลกราฟ เมื่อเจมส์ดักเกอร์เปิดเผยว่าเอริกเทนฮากมีแนวโน้มที่จะเข้าไปชมเกมแมนยูไนเต็ดบุกเยือนคริสตัลพาเลสที่เซลเฮิร์สพาร์ควันอาทิตย์นี้ เทนฮากมาถึงกรุงลอนดอนที่ประเทศอังกฤษแล้ว มีกำหนดจะพบกับเจ้าหน้าที่ของสโมสรในวันพฤหัสบดี เป้าหมายในการเสริมทัพ เจมส์ดักเกอร์พูดถึงแฟรงกี้เดยอง ซึ่งต้องรอดูสถานการณ์การเงินของบาร์เซโลนา อีก 3 คนที่นักข่าวเทียร์หนึ่งรายงานก็คือ นักเตะอย่างเยเรนทิมเบอร์ ลิซันโดมาติเนส และแอนโทนี ในรายของทิมเบอร์นั้นเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะโพสต์สตอรี่ว่าอยู่ที่สนามบินที่ใดสักที่หนึ่ง และบอกว่าดีลใกล้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ซึ่งตัวนักเตะมีข่าวกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกงบประมาณเบื้องต้น 120 ล้านปอนด์ที่บอร์ดบริหารให้ ยังไม่รวมเงินที่จะขายได้และงบประมาณพิเศษต่างๆทำให้ปีศาจแดงต้องใช้งบให้ฉลาดที่สุด หากต้องการผู้เล่นหลายตำแหน่งเข้าสู่ทีม พอลเฮิร์ตที่หนึ่งจากเดอะไทม์ระบุว่าคือวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาที่อังกฤษ นักเตะแมนยูไนเต็ดมีนัดรับประทานอาหารร่วมกันที่ร้านอาหารจีนชื่อวิงส์ในเมืองแมนเชสเตอร์ ซึ่งเป็นร้านที่อดีตกุนซืออย่างหลุยส์ฟันเกาโปรดปรานมากๆ เอริกเทนฮากคาดว่าจะเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ในสัปดาห์หน้า หลังเกมคริสตัลพาเลสเพื่อเตรียมงานสำหรับฤดูกาลใหม่ เขาจะพูดคุยตัวต่อตัวกับนักเตะ เกี่ยวกับอนาคตของแต่ละคน และสิ่งที่คาดหวังจากผู้เล่นในซีซั่นถัดไป นักเตะฝั่งขาออกที่หลายคนไม่ค่อยแปลกใจนักฟาบริซิโอ โรมาโนเผยว่าแมนยูเต็ดเตรียมจะปล่อยเอริกบายี่ แล้วลอนบิซาก้าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่ทีมต่างๆยื่นเข้ามา ซึ่งทั้งคู่มีโอกาสย้ายสโมสร วานบิซาก้าได้รับความสนใจจากคริสตัลพาเลสทีมเก่า และแอตเลติโกมาดริดอยู่ในเวลานี้ มาดูเรื่องราวนักเตะที่เป็นอนาคตของทีมอย่างชาลีซาเวจครับ ได้รับการขยายสัญญาใหม่จนถึงปี 2025 พร้อมมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีกองกลางวัย 19 ปีอยู่กับทีมตั้งแต่ 9 ขวบ และได้โอกาสลงสัมผัสเกมชุดใหญ่ไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมในเกมพบยังบอยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซาเวจมีโอกาสถูกปล่อยยืมตัวเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในอนาคต และหวังจะมีอนาคตที่สดใสกับสโมสร ข่าวซื้อขายนักเตะยังคงต้องรอบทสรุปต่อไป กับหลายๆดีลที่เชื่อมโยงกับนักเตะเป้าหมาย เพราะตอนนี้นักข่าวต่างประเทศเริ่มรีไซเคิลข่าววนไปวนมาตลอดช่วง 2-3 วัน ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนใหญ่คนโตของสโมสรพยายามทำควบคู่กันไปครับ ระหว่างการหานักเตะใหม่กับการเปลี่ยนแปลงบุคลากรภายในทีม การแก้ไขปัญหาและการเติมแต่งยังไม่จบแค่นั้นตลอด 1 เดือนที่ผ่านมา เอ็ด วูดเวิร์ด CEO แมตต์จัดหัวหน้าฝ่ายเจรจา ทีมเมืองมองมาเซลบูธจิมลอเลอร์ออกไปกันหมดแล้ว ตามต่อมาด้วยหัวหน้าฝ่ายการเงินการวางแผนอย่างเฮเมน และก็หัวหน้าฝ่ายสตาฟอย่างแพทริกคอย ส่วนแนวโน้มนักเตะที่จะออกจากทีมมีประมาณ 10 คน ตามการคาดการณ์ของสื่อคือป็อกบา คาวานี่ มาติช ลินการ์ด เฮนเดอร์สัน มาตา บายี่ โจนส์ วันบิสซาก้ารวมถึงเตเลส ใน 4-5 คนหลังต้องรอดูข้อเสนอจากทีมต่างๆที่ยื่นเข้ามา และการพูดคุยระหว่างเอริกเทนฮากกับตัวนักเตะเอง ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้นั่นหมายความว่านักเตะใหม่คงจะมีเข้ามากันหลายคนแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าจะเป็นการเซ็นฟรีหรือซื้อเข้ามา สิ่งที่ริชาร์ดโนพยายามทำตั้งแต่เขามีตำแหน่งภายในสโมสร อย่างแรกคือเปลี่ยนและให้เจ้าหน้าที่อาวุโสออกจากทีมไป เลือกลาฟลังนิกเข้ามาด้วยเหตุผลทางด้านฟุตบอล แต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นกุนซือถาวร และที่สำคัญที่สุดคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานฟุตบอล ให้คนที่มีความรู้ได้ดูแลอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการเปลี่ยนแปลงเรือลำนี้ เพื่อไปถึงฝั่งอย่างสมบูรณ์ แต่ณปัจจุบันก็ได้เดินทางออกจากจุดสตาร์ทแล้วครับ จะไปถึงที่หมายได้เร็วแค่ไหน ตามที่ทุกคนหวังไว้หรือเปล่า แฟนๆคงต้องให้กำลังใจและรอลุ้นกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ